โอเค เดี๋ยวเราจะ เริ่มกันนะคะ โอเค คราวนี้นะคะ นั่งสบายๆนะคะ จะยืดท้องแขนนะคะ เราเอามือ นี้นะคะ ตั้งวงใช่ไหมคะ พลิกมาด้านล่าง อีกมือหนึ่งนะคะ หักไว้นะคะ อันนี้ดึงข้องดึงออกนะคะ เป็น resist อย่างนี้นะคะ โอเค หายใจเข้าดึงไว้ค่ะ อันนี้จะตึงท้องแขนมาแล้วนะคะ นับสามนับสอง หนึ่ง แอนคลาย คราวนี้หมุนข้อมือหนึ่งที โอเค ผลักมือตั้งวงด้านบนนะคะ เหมือนเดิมเลยดัน ยืดไว้นะคะ ใครที่ เล่นมือถือบ่อยท่านี้แนะนำนะคะ recommended เลยนะคะ โอเค วางข้อมือค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ตั้งวงก่อน แล้วชี้มือลงนะคะ เอามือดันค่ะ resist หนึ่ง โอเค ดันไว้นะคะ จากนั้น คลายหมุนข้อมือหนึ่งที แล้วเหมือนยืดมือไปด้านหน้านะคะ ดัน หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วคลายนะคะหมุน เอามือเข้ามากำ แบ กำ แบนะคะหมุนไหล่หนึ่งที โอเคคราวนี้นะคะจะขยับกว่านิดนึงคราวนี้เป็นมือด้านในนะคะทำอย่างนี้นะคะเหมือนเราโค้งข้อมืออย่างนี้นะคะอ่าน้ำหนักตอนนี้อยู่ที่ตัวเรานะคะยังไม่ใช่ที่มือนะคะสมมติเราดันมืออย่างนี้นะคะหักข้อมือธรรมดาเอาเอาแขนตรงก่อนค่อยๆกำมือขึ้นมาทีละนิ้วนะคะนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วโป้งเหมือนกำมือนะคะแล้วงอข้อศอกนะคะถ้าได้เนี่ยอันนี้เป็นการยืดข้อมือนะคะนิ้วล็อกต่างๆนานา โอเคแล้วค่อยๆยืดขึ้น ปลายมือออก ทำซ้ำอีกครั้งนะคะ อ่าใครเอาข้อมือติดพื้นได้ทำเลยนะคะ ค่อยๆเอาน้ำหนักตัวเรานะคะโน้มมาจนยืดข้อมือค่ะ โอเคดันตัวขึ้นแล้วหมุนข้อมือค่ะ โอเคเอามือสองข้างขยับได้นะคะ นี้ โอเคคราวนี้นะคะจะเป็น sequence นิดนึงก็คือจะให้ลองทำเป็นท่าที่มีเพลงด้วยเลยนะคะอ่าเดี๋ยวลองให้ดูนะคะ อันนี้เป็นการฝึกว่า center ของเราเนี่ยได้หรือยังนะคะ สมมติถ้าเราเป็นคนที่หัวทิ่มตลอดเวลาเช่นแป๊วอันนี้นะคะบอกว่า center ของเราไม่ดีนะคะ เราจะลองเก็บซี่โครงเข้าไปนะคะขมับพุงนิดนึงนะคะ ยืดตัวไปด้านข้างค่ะฮือไปให้ไกลที่สุดของเราแค่นี้นะคะ จากนั้นเอามืออีกด้านนึงนะคะ มาจอยกันนะคะ มาแตะไว้ อย่าให้ก้นยกนะคะทุกคน กดก้นลงไปค่ะ จากนั้นจะเหวี่ยงไปอีกข้างนึงค่ะอ่าแล้วเปิดมือเลยธรรมดาเลยค่ะ หายใจ เปิดนะคะ จะไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ยืดมาด้านข้างหนึ่งเอามือมาแตะกันสองแล้วเหวี่ยงมานะคะสามสี่แล้วเปิดมือขึ้นห้าหกเจ็ดแปดจะทำซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้นะคะเอ่อสี่ทีนะคะ ขวาซ้ายขวาซ้ายนะคะ เดี๋ยวลองทำพร้อมเพลงกันนะคะ อันนี้เป็นท่าที่ทำให้เราใช้หน้าท้องเป็นใช้ center ของเราให้แข็งแรงนะคะ โอเค เตรียมตัวค่ะทุกคน ไปนะคะหนึ่งแตะสองเหวี่ยงสามสี่หายใจเข้าห้าหกเจ็ดแปดครั้งนะคะหนึ่งแตะสองเหวี่ยงสามยืดสี่หายใจห้าหกเจ็ด
พัดลมเบอร์สองเร็วขึ้นนะคะเตรียมตัวแอนหนึ่งสองเหวี่ยงเปิดชุด แอนเจ็ดแปดแอนหนึ่งสองเหวี่ยงสามสี่ห้าหกยกสุดท้ายเร็วนะคะไปหนึ่งสองเหวี่ยงสามสี่เปิดห้าเจ็ดสุดท้ายค่ะไปหนึ่งสองสามสี่เหวี่ยง
โอเคเก่งมากนะคะ โอเคเมื่อกี้เป็นท่าที่ให้ลอง warm หลังนิดนึงนะคะ สมมติถ้าใครอยู่ที่บ้านไม่สามารถทำท่านี้ได้นะคะ ให้เราหมุน upper body นะคะ เหมือนเราทำท่าตอนยืนคือไปข้างหน้าไปข้างๆไปข้างหลังข้างนะคะ แล้วก็พยายามวนให้ได้นะคะ โอเค อาจารย์ที่สอน stretching ของพวกเรานะคะ บอกว่าอวัยวะของร่างกายเรานะคะ อันไหนที่หมุนได้ ให้หมุนไว้นะคะส่วนว่าไหล่ให้หมุนได้ให้หมุนไว้ อะไรที่ไปข้างหน้าได้ ก็ไปข้างหน้า อะไรที่ไปข้างหลังได้ก็พยายามให้ไปข้างหลังนะคะ ไม่งั้นพอเราอายุมากๆมันจะติดนะคะ โอเคอ่ะทุกคนขยับมือค่ะอ่าคราวนี้เดี๋ยวเราชวนทุกคนยืนนิดนึงนะคะ อ่า ขึ้นมาค่ะ โอเค ก่อนที่เราจะไปนั่งเราก็เราจะทำยืนก่อนนิดนึงนะคะคราวนี้ค่ะจะเป็นท่า sequence เหมือนกันนะคะให้ลองเอาไว้ทำเป็น flow นะคะเดี๋ยวทำด้านข้างให้ดูก่อนนะคะสมมุติถ้าเราตื่นมาไม่สดใสเลยปวดขาเหลือเกินนะคะให้เราค่อยๆค่อยๆก้มตัวนะคะเหมือนมีใครค่อยๆผลักศีรษะเราให้ลงลงลงมานะคะอ๋อลืมไปเวลายืน เวลาที่เรายืนใช่ไหมคะเราจะไม่ยืนอย่างนี้นะคะ อะไรนะคะให้เราพยายามกดกระดูกก้นกบเรานะคะให้ ชี้และทิ้งน้ำหนักดิ่งไปที่พื้นแล้วดึงศีรษะขึ้นข้างบนนะคะทันใดนั้นกล้ามเนื้อมันจะรับตรงนี้เรียบร้อยนะคะคราวนี้เวลาที่เรายืนนะคะยืนให้เต็มเท้าสี่จุดศีรษะลงมาก่อนนะคะตึ๊ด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 ค่อยๆทิ้งน้ำหนักตัวลงตัวหนักมากเลยมาถึงพื้น สิ่งที่ต้องการคืออันนี้นะคะสิ่งที่ไม่ต้องการคืออันนี้นะคะทุกคนระวังระวังก้นไปข้างหลัง เฮ้ยเห็นนะคะก้นมันจะโยกไปข้างหลังอันนี้ไม่เอานะคะโอเคอีกทีนะคะคราวนี้อาจจะลองนับแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะจากนั้นเราจะงอขาขวาค่ะ มันจะตึงขาซ้ายมากเลยนะคะ เราจะยืดขาซ้ายตึงแล้วทำแขนขนานขึ้นฟ้าไปเลยจะตึงขามากเลยแปดจังหวะเหมือนกันนะคะทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจากนั้นจะเอามือมาแตะพื้นสองข้างยืดขาตึงนะคะแปดจังหวะเหมือนกันเลยจากนั้นเราจะขึ้นนะคะช่วยช่วยหลังนิดนึงคือเราจะงอขาแล้วดึงกล้ามเนี่ยจากก้นค่อยๆดันอันนี้ขึ้น แปดจังหวะนะคะเดี๋ยวจะทำอีกข้างหนึ่งให้ดูนะคะ อีกข้างหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจากนั้นงอขาซ้ายนะคะ เปิดมือขวาขาขวาตึงนะคะยืดไปแปดจังหวะเหมือนกันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจากนั้นมือสองข้างแตะพื้นขาตึงสองข้างนะคะแปดจังหวะทิ้งไว้ ค่อยๆงอเข่านะคะดึงก้น ลงมาแล้วค่อยๆดึงหลังขึ้น อันนี้นะคะเดี๋ยวลองทำไปพร้อมๆกันนะคะขวาซ้ายขวาซ้ายนะคะเดี๋ยวอันจะหันข้างหน้าตรงนะคะโอเค ทำพร้อมเพลงนะคะมา เตรียมตัวนะคะทุกคนแปดจังหวะค่ะ หก ค่อยๆก้มนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดงอขาขวาขึ้นซ้าย เจ็ด โอเคค่ะสองข้าง ห้าหกเจ็ดงอเข่า
หายใจนั่งลงยืดตัวไว้ก้มไปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ขาซ้ายยืดขาขวามือ หกเจ็ดแปดขาสองข้าง ห้า หกเจ็ดแปดงอขาแล้วดึงตัวขึ้นค่ะ เก่งมากค่ะทุกคนคราวนี้เหลือสี่จังหวะนะคะโอเคขอบคุณค่ะ ห้า หกเจ็ดก้มขาไปหนึ่งสองสามสี่งอขาขวา ขาสองข้างหนึ่งสองสามสี่ ขึ้นหกเจ็ดสุดท้ายเอ็นก้มหนึ่งสองสามสี่งอขาซ้าย เจ็ดแปดขาสองข้างสองสามสี่งอเข่ายกตัวขึ้น โอเคหายใจเข้ายืดตัวขึ้นนะคะ เราจะค่อยๆนั่งลงช้าๆโอเคลง อ่า เยี่ยมเลยค่ะ
ตอนนี้ขาก็เริ่มได้แล้วนะคะ ถ้าขอบเกิดขาเมื่อยเช็คขาหรือขยับต้นซ้ายขวาได้นะคะ คราวนี้นะคะก่อนที่จะเข้าสู่ section นวดตัวเองนะคะ เดี๋ยวแอมจะชวนทุกคน plank สักนิดหนึ่งนะคะ ได้ไหมคะ plank ก็มีให้เลือกหลายกิริยาเช่นกันนะคะ option หนึ่ง option สอง option สาม ทำตัว ตรงๆไว้เฉยๆนะคะ เลือกตามใจชอบของทุกคนเลยนะคะ โอเค อ่าเราจะมา plank พร้อมบทเพลงเพลิดเพลินของเรากันนะคะ โอเค เลือกตามนะคะสิบจังหวะนะคะ สองสาม ถ้าใครพร้อมแล้วค้างไว้นะคะ ดันส้นเท้าไปข้างหลังนะคะ ดึงน้ำหนักไว้ที่ center ที่ท้องของเราอย่าให้น้ำหนักอยู่ที่มือนะคะ ไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเค วางเข่าลง ยืดตัวหนึ่งเซตนะคะ หายใจ ขออีกรอบนึงนะคะ ไป and พร้อมเจ็ด แปด and up สาม สี่ ค้างไว้นะคะ หายใจเข้า and หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก and งอเข่าแล้วยืดตัวค่ะ โอเคข้อมือนะคะ โอเค เอาค่ะคราวนี้นะคะ เราจะกอด ตัวไว้นะคะ อ่า อันนี้สบายๆนะคะเราจะรักเราหายใจเข้าหายใจออกที่ตัวตามสบายนะคะนะคะทำสักแปดทีนะคะ หายใจเข้ายืดไว้หนึ่ง สองสามสี่ไปค่ะหายใจเข้ายืด แอนเก็บ ไปแอนสอง แอนเก็บไปค่ะแอน สาม แอนเก็บ ไปค่ะสี่ค่ะแอนสี่ แอนเก็บ ไปค่ะแอนห้า แอนเก็บ ไปค่ะแอนหก แอนเก็บ ไปค่ะ เจ็ด แอนเก็บ สุดท้ายนะคะแปด แอนเก็บพอค่ะโอเค ยืดหลังนะคะซ้ายขวาขยับตัว